ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.Chrabu Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Farming Simulator ยี่สิบสาม Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ <laughs> อ่ะหลังจากที่เล่นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หมูของเราเนาะเนี่ย ก็อายุเยอะแล้วนะครับ สามสิบสอง นะ คือชุดแรกเนี่ยราคา พันสองร้อย ตั้งนานแล้วนะครับ ต่อตัวเนาะ แต่ประเด็นก็คือว่าผมไม่ได้จับไปขายสักทีนะ น้องน่าจะตายนะครับ ก็คือหายไปเลยเนาะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ได้มีหมูหลายชุดแล้วนะ ผมก็เลยคิดว่า อี พี นี้เราจะทำเป็น อี พี นำสัตว์เลี้ยงนะครับ ของเราไปขายเนาะ นั่นก็คือเจ้าน้องหมูเนาะไปขายเนื้อนะครับ อ่า หลังจากที่เราเลี้ยงมาเราก็ต้องไปขายเนาะ ไม่งั้นจะเลี้ยงไว้ทำไมนะครับ <laughs> หมูก็รู้อยู่แล้วนะครับ ทุกท่านว่าหมูก็เราจะต้องไปขายเนื้อนะครับ การขายนะครับ เอ่อ ร้านที่รับซื้อก็จะเป็นตรงนี้นะครับ Animal Dairy นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งผมก็เคยไป เอ่อ เคยได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคน เรามาดูอุปกรณ์การขนส่งสัตว์ของเรานะครับ เพื่อจะนำไปขายเนาะ ก็เข้ามาที่นี่นะครับ ร้านค้าเหมือนเดิมเนาะ เข้ามาที่ Animal Transport นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ เอ่อ ที่รถลากในการขนย้ายสัตว์ของเราไปขายนะครับ อ่า ก็จะมีอันแรกนะที่จะเป็นของม้านะ บรรทุกได้แค่สองตัวนะครับ ม้านี่นำไปขายบรรทุกได้แค่สองตัวนะ อันที่สองนี่ก็บรรทุกสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ได้หลายชนิดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวัวสามารถบรรทุกได้หกตัวนะครับ อ่า หมูสิบสามตัวนะครับ แล้วก็แกะสิบสามตัวนะครับ อ่า อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นเทรลเลอร์ใหญ่เนาะ ก็ยี่ห้ออะไรเนี่ย Wilson Trailer นะครับ Silver Star เนาะ อ่า ตัวนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับ ก็สามารถบรรทุกวัวได้สิบสองตัวนะครับ หมูสามสิบหกเนาะ แล้วก็แกะสามสิบแปดตัวนะครับ ตัวนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อเลยนะครับ อ่า ก็ถ้าผมไม่นำไปน้องไปขายน้องก็จะหายไปฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งเราเสียเวลาเลี้ยงมาเนาะ เราก็ต้องนำไปขาย นี่นะครับ นี่ นี่คือเทรลเลอร์ที่ใช้บรรทุกสัตว์เลี้ยงของเราไปขายนะครับผม อ่า ก็จะใช้เป็นหัวลากตัวนี้นะ มาติดนะครับ ไป ชื่อดึบก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมก็เกริ่นไปเลยนะ อี พี หน้าผมจะพาทุกคนมาเลี้ยงน้องวัวกันนะครับทุกคนอ่าก็ได้เริ่มขยายฟาร์มอีกแล้วนะครับอ่าโอ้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 แรงเกิน <laughs> ถอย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 ติดได้ไหมเนี่ยถอยถอยอ่าโอเคครับนี่ลากได้แล้วนะไปเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มหมูกันนะครับทุกคนไปร้อยแล้วนะนี่เราก็จะเทียบเลยนะครับผมอ่าเนี่ยฟาร์มน้องหมูของเรานะครับอ่าเราก็จะมาเทียบตรงนี้นะครับในการจับน้องหมูเนาะนี่นะครับแล้วอีกอย่างนะครับผมก็บอกเลยนะราคาในเกมของขึ้นครับราคาสินค้าในเกมขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเนี่ยนะครับจากปกติหนึ่งล้านนี่สามารถซื้อหนึ่งร้อยบาทไทยนะตอนนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วนะทุกคนเป็นเพราะอะไรเนี่ย <laughs> นี่ครับจากสามสิบเอ็ดบาทก็เป็นสี่สิบสี่นะจากแปดสิบบาทก็เป็นแปดสิบเจ็ดบาทนะครับโอ้โหราคาสินค้าขึ้นครับทุกคนอ่าเดี๋ยวไหนมาดูรถเสียเงินกันบ้างนะผมซื้อไปแล้วสองคันอ่าเนี่ยจากแปดสิบบาทนะครับขึ้นมาแปดสิบเจ็ดหมดแล้วนะครับทุกคนเนี่ยอ่าตอนนี้ก็เลยแบบโอ้โหราคาสินค้าขึ้นครับ <laughs> เออนี่นะครับน้องหมูของเราเนาะเราจะมาจับกันนะครับก็รถสามารถหกสิบเอ้สามสิบหกตัวนะครับผมก็จะเอาไปหนึ่งชุดชุดแรกนะครับราคา พันสองร้อย นะสิบตัวชุดสองราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับสิบตัวแล้วก็ชุดสามราคาเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทอีกสิบตัวนะครับเอาไปสามชุดก่อนนะทุกคนนี่ไปเรามาเริ่มจับน้องหมูกันเลยนะครับอ่ะได้แล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้ไม่ถึงนะครับผมนี่นี่นะครับราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราก็แตะเลยนะว่าเราจะให้เอ่อน้องหมูขึ้นเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวก็จะเขียนว่า move to trailer นะอ่ะเราใช้ชุดแรกเลยนะครับสิบตัวเลยนะอ่าสิบตัวนะครับ move ขึ้นเทรลเลอร์นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูน้องหมูกันนะครับว่าขึ้นในเทรลเลอร์หรือยังนะครับ ไหน ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย <laughs> โอ้ไม่มีในรูปเทรลเลอร์เลยเหรอ อ่ะ แต่ขึ้นไปแล้วนะครับ หมูชุดแรกเนาะ นะ โอเค ไป เรามาตัวต่อ ไอชุดต่อไปกันเลยนะครับ เอ่อ ชุด หนึ่งพัน อ่ะ เราก็ move ขึ้นเทรลเลอร์เลยครับ สิบตัวเหมือนเดิมนะ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ เอ่อ ชุด เก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ move ขึ้นเทรลเลอร์เลยนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ชุด เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย อายุของน้องนะครับ สิบเก้า เดือนนะ อ่ะ เราก็ move ขึ้นเทรลเลอร์เลยนะครับ สิบ ตัว อ่ะ โอเค ก็สรุปแล้วเป็น สาม ชุดนะครับ หมูชุดแรกนะครับ ที่เรานำขึ้นเทรลเลอร์เนาะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย อายุ สามสิบสอง เดือนนะครับ อ่า ส่วนหมูชุดที่สองเนี่ย ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นี่ ยี่สิบสาม เดือนนะครับ แล้วก็หมูราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย อายุ สิบเก้า เดือนนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้พาน้องหมูขึ้นเทรลเลอร์มาหมดแล้วนะครับ ทุกคน ไม่มี อ๋อ อยู่ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องหมูกันนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นเหมือนตัวอยู่ข้างในนะครับ <laughs> เนี่ย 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 อยู่ข้างในนะครับ เนี่ย อ่า นี่ ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างในนะ <laughs> ดูไม่ชัดนะครับ เกมน่าจะทำมาไม่ให้แบบเห็นได้ชัดเนาะ อ่า โอเค เราถอยเทรลเลอร์เลยครับ ไป เราตั้งพิกัดเลยนะครับทุกคน ตั้งพิกัด เอ่อ เดี๋ยว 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 กดผิดกดถูก <laughs> นี่ เราตั้งพิกัดไปเลยนะครับ อ่า ไป เก้าร้อยห้าสิบแปด เมตร ลุย นี่ อันนี้คือในการขนย้ายนะครับ สัตว์เลี้ยงของเราไปขายนั่นก็คือน้องหมูนั่นเองนะครับ เราก็ต้องขายออกเนี่ยเนาะ คือถ้าน้องอายุเยอะเกินน่าจะ สี่สิบ เดือนน้องน่าจะหายไปเลยนะครับ เหมือนหมูชุดแรกของผมนะ หายไปเลยอ่ะ คือเราก็เสียรายได้ไปเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ อ่ะ พาน้องหมูไปย้ายสถานที่แล้วกันเนาะ เพื่อจะให้เรียกแบบ ไม่ให้แบบน่ากลัวนะครับ <laughs> ขนย้ายน้องหมูเปลี่ยนสถานที่แล้วกันนะครับ อ่า ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ขายน้องหมูของเรานะครับ นี่ตรง mark ที่เรา mark ไว้เลยนะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราวนรถก่อนนะครับ การจะขายน้องหมูนะครับ เราต้องวนรถก่อนนะครับผม <laughs> ที่วนรถไม่ใช่อะไรนะครับ คือเราจะต้องให้เทรลเลอร์ที่เราบรรทุกน้องหมูมาให้ตรงจุดที่นี่นะครับ นี่ ให้ตรงจุดนี้เลยนะ อ่าจากนั้นเราก็ติ๊กถูกนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะขายนะครับ นี่ sell เขาจะมีซื้อหมูด้วยนะ ขายหมูด้วยนะ buy ซื้อ sell ขายนะครับนะเราก็จะขายน้องหมูของเรานะครับ sell ทั้งหมด สิบตัวนะครับผม sell เลยครับปึ๊บอ่าขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่ะเราก็ขายชุดสองต่อไปเลยนะ นี่นะครับ เป็นการขายน้องหมูนะครับผมบวกมาที่ หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาน้องหมูนะครับ ทุกคนว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่าตอนนี้เราก็ขายหมดแล้วนะครับ น้องหมูของเราเนาะถ้าเราอยากซื้อเราก็ซื้อได้นะครับ ทุกคนนี่ตอนนี้น้องหมูในฟาร์มของเรามีกี่ตัวเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบหกสิบเอ็ดตัวนะครับ ถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้อได้จากนี้เลยนะครับ นี่นี่ซื้อได้หมดนะครับทุกคน แต่เราไปซื้อที่ฟาร์มดีกว่านะ <laughs> อย่ามาซื้อที่นี่เลยนะครับผมเสียเวลาขนส่งนะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับในการขายสัตว์ของเรานะครับนั่นก็คือการนำน้องหมูในฟาร์มมาขายนะครับ ทุกคนนี่ก็จะใช้รถเทรลเลอร์อย่างนี้เลยนะนำมาขายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการนำสัตว์เลี้ยงนะครับ ของเราไปขายนะครับ เพื่อจะที่เราจะได้เงินนะครับ คือถ้าเราไม่นำน้องไปขายเนี่ย ถ้าน้องมีอายุเกินที่ผู้พัฒนาเขาทำไว้เนี่ยนะครับ น้องจะหายไปเลยนะครับ ทุกคน แล้วเราไม่ได้เงินด้วยนะครับทำให้เราแบบเสียรายได้นะครับ ดังนั้นก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือถ้าได้ราคาทักพันสองแล้วก็สำหรับน้องหมูนะ ราคาทักพันสองอายุสักสามสิบเอ็ด สามสิบสองเดือนเนี่ย เราก็สามารถนำน้องไปขายได้แล้วนะครับ ทุกคน พาน้องไปขายดีกว่านะครับ เราก็จะได้มีรายได้เพิ่มนะ อ่า ก็ถ้าไม่ขายน้องก็หายไปเฉยๆนะครับ เราก็ไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมในการขนส่งสัตว์เลี้ยงของเราไปขายนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องนายชาบูด้วยนะครับทุกคนใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับทุกคน ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ